นี่ครับตัวช่วยสำหรับพ่อบ้านยุคใหม่ครับเครื่องตัดหญ้าไร้สายครับยี่ห้อ masaru รุ่น เอส ซี เอ็ม ห้าศูนย์ห้า ครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องเหม็นควันนะครับที่สำคัญไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยครับ ตัวชุดนะครับจะประกอบด้วย นี่ครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับเป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ครับหรือจะเอาเป็นเครื่องเปล่าก็ได้ แล้วก็มี ใบตัดมะละกอครับ นี่ครับ ใบตัดเลื่อยวงเดือนขนาดเก้านิ้วใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็มีชุดเครื่องมือมาให้ครับ หนึ่งชุด ส่วนตัวมอเตอร์ตัวนี้ครับเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับแรงๆกันเลย นะ ก็ตัวด้ามจับนะครับสามารถปรับยืดหดได้นะความยาวขนาด ออยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบเซนติเมตรนะครับก็ปรับให้พอเหมาะกับระดับช่วงของการตัดนะครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับองศามันได้ครับ นี่ครับตัวแกนมอเตอร์ตัวนี้ กดปุ่มนี้ครับ ปรับระดับองศา ให้ เหมาะสมกับการใช้งานครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ตัวชุดที่เป็นเอ็นตัดหญ้าดูครับ กับ สวนหย่อมหน้าบ้านนะครับว่าจะมีการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างครับโอเคมาทดสอบกันครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่ม safety นะครับเวลาใช้จะต้องกดตัวนี้แล้วก็กดตัวนี้ด้วยกันนะครับกดพร้อมกันนะครับ ดูครับ พร้อมกันนะครับเป็นปุ่ม safety ของเขาครับเดี๋ยวมาทดสอบในการใช้เอ็นตัดหญ้าดูครับ โอ้โห ความแรงถือว่า ใช้ได้นะครับ น้ำหนักเบาครับ ครับ สอบดูการใช้เอ็นตัดหญ้าครับ สบายสบายเลย น้ำหนักเบาๆครับ เป็นหญ้าด้านข้างครับ เราใช้ โอ้แรงๆนะครับ ความแรงของมอเตอร์ถือว่า แรงดีใช้ได้ทีเดียวครับ นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายครับ หญ้าครับที่เป็นสวนหย่อมครับ เป็นงานเบาตัดหญ้าอ่อนๆครับสบายมาก นี่ครับเดี๋ยวจะลองตัดหญ้าครับที่เป็นหญ้าหนาๆแบบนี้นะครับโดยใช้เอ็นตัดหญ้าครับว่าจะไหวไหมครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้า masaru เอส ซี เอ็ม ห้าศูนย์ห้าครับ โอ้ ถือว่าความแรงของมอเตอร์ใช้ได้นะครับ ระดับแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่สองขีดครับ อ่า ความแรงใช้ได้ครับ น้องๆเครื่องน้ำมันเลยทีเดียว สำหรับ masaru เอส ซี เอ็ม ห้าศูนย์ห้าครับ มอเตอร์ไร้แปรงผานครับหรือมอเตอร์ brushless จริงๆหญ้าหนาๆแบบนี้ควรต้องใช้ใบมะละกอหรือใบวงเดือนนะครับ แต่ผมลองใช้เอ็นตัดหญ้าดูครับ อ่าลุยๆเลยฮะ ใช้ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่หมดครับ แบตเตอรี่ถ้าชาร์จเต็มๆหนึ่งก้อนนะครับจะใช้ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับขึ้นอยู่กับหน้างานตอนนี้ผมใช้ไปประมาณสัก เกือบเกือบสี่สิบนาทีได้ครับ ข้อดีของรุ่นนี้ครับมันสามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันกับแบตเตอรี่ของยี่ห้อ osuka ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะขั้วมัน เหมือนกันนะครับสามารถใช้ด้วยกันได้ครับ สำหรับใครที่ มีเครื่องใช้ที่เป็นแบรนด์ของ osuka ครับก็เอาแบตเตอรี่ของเขามาใช้ด้วยกันได้ครับ อ่าลุยต่อเลยครับงานไม่จบครับแบตเตอรี่พร้อมแล้ว โอ้ แรงเลย โอ้โห โอเคเลยนะครับ ใช้ เอ็นตัดหญ้าก็ดีไปอีกอย่างครับ อ่าไม่ต้องกลัวก้อนหินไม่ต้องกลัว อะไรครับ ลุยเลยครับ ความแรงถือว่าน้องๆเครื่องน้ำมันครับ โอ้โห น้ำหนักก็ โอเคครับไม่หนักมากครับ ไม่เกินสองสามกิโลกรัม ครับ ไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปการใช้งานดูครับ เท่าที่ใช้งานดูนะครับ ผมได้ใช้ เอ็นตัดหญ้านะครับ ก็ถือว่างานข้างหลังที่เห็น ถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรครับ จริงๆแล้วต้องใช้ใบ มะละกอหรือใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ผมก็ลองใช้เอ็นตัดหญ้าดูนะครับ ก็ ขาดไปหนึ่งเส้นครับ เพราะว่างานค่อนข้าง อาจจะหนักนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่น้อยหน้าเครื่องน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอก นะไม่ต้องเหม็นควัน ไม่ต้องเติมน้ำมันครับ ไม่รบกวนพื้นบ้านเพื่อนบ้านครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ในการใช้งานนะเพราะเพราะว่า อ่าอันนี้คือใช้เอ็นตัดหญ้านะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะตัดงานทั่วๆไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าอ่อนนะครับ ที่สวนหย่อมหรือหญ้าหนาๆรกๆแบบนี้ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะและที่สำคัญนะครับ นะ ข้อดีของมันตรงที่ว่า มันสามารถใช้แบตเตอรี่ของ osuka ได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะเอามาเป็นแบตสำรองได้ครับ นี่ก็ข้อดีของมันก็อยู่ตรงนี้ครับ นะ ก็ การใช้งานนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคครับ นะถือว่าใช้ดีในระดับหนึ่งครับ ก็ อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็ลอง นะพิจารณากันดูครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ หญ้ารกๆก็ถือว่าโอเคครับ สามารถใช้งานได้ดีครับ ไม่แพ้เครื่องน้ำมันครับ สำหรับงานหนักที่เป็นหญ้ารกๆครับ ผมก็ได้ใช้เอ็นตัดหญ้า ลองตัดให้ดูแล้วนะครับ เอ็นตัดหญ้าชุดเดียวก็ถือว่า ใช้ได้กับทุกงานครับ